สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ <coughs> คลิปนี้เป็นคลิป หวยฮานอย เด็ดจริง ที่เด็ดจริงเพราะอะไรรู้ไหม วันนี้ฮานอย เฉพาะกิจ เข้า ทั้งบนและล่าง และเลขวิ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
พวกคุณคงตกใจ
<coughs> ก็ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะฮะช่องใหม่ ใครที่เข้ามาแล้ว
ไม่ต้องห่วงและไม่ต้อง
อย่าลืมนะฮะกดไลค์
ฉันไม่ได้มาเพื่อ
กดแชร์
สาวของฉัน
และกด ลูกกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับ ใครแชร์ ก็ขอให้รวย
ฉันมา
ทุกงวดทุกวันนะครับ
ให้กับ
ใครแชร์ก็ ขอให้รวย
ฉันไม่สามารถส่งเธอไปยังต่างประเทศได้
วันนี้
สันติลูกสาว
หวยฮานอย
เป็นภรรยาของลูกชายฉัน
ก็ออกปกตินะฮะออกปกติ
เธอไม่เคยได้รับสิทธิ์ในการเคารพ และความสุข อย่างที่เธอสมควรได้รับ ในฐานะที่ฉันเป็นตัวแทน ของสามีเธอเขาเข้าใจกันดี
ป่าช้าน้อยกิจ
เขารู้ว่าเธอกลัวและในทางกลับกัน
เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน
ความจริงแล้วเราเองไม่อาจเข้าใจ มันเป็นชะตากรรมของพวกเขา บางครั้งพระเจ้าเองก็ไม่ได้ให้ความสุขกับหัวใจ เหมือนอย่างที่ ลูกผู้หญิงเขาเข้าใจกันหรอกนะคะ
ฮานอยเมื่อวานที่ลงไปเมื่อคืนนะฮะให้วิ่งหนึ่งกับสี่
เพื่อตอบสนอง
ให้วิ่งหนึ่งกับสี่ เฉพาะกิจและ พิเศษนะฮะเฉพาะกิจและพิเศษ ก็ นี่นะฮะ เฉพาะกิจออกสี่สาม ก็และข้างล่างออกสองหนึ่งนะฮะ สี่สามก็คือตัวนี้ สองหนึ่งหนึ่งสองก็คือตัวนี้นะครับ เข้าในแปดชุด เด่นของเรา ส่วน พิเศษ
ทำตามที่พ่อหมอบอก
พิเศษ
ชัดเจน
เลขวิ่งไม่เข้านะฮะไม่เข้าแต่ว่าไปเข้า
จ่ายตังค์นี้ล่ะ
ปกติ
ตามที่ฉันบอกให้อย่างดี
ก็คือ
พี่พิกา มีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่า
ปกติก็คือห้าสี่นะฮะห้าสี่
นี่ชาวนี้เธอเป็นน้องสาวของพี่
ออกสี่ห้า
คุยกันได้ตลอดเวลา
อืมดูกล้อง
น้องสาวที่รักของพี่ไง
ออกสี่ห้านะฮะปกติ
อยากได้เหรอ
ก็คือชุดนี้นะครับชุดชุด
ถ้างั้นฉันจะซื้อของทุกอย่างที่ฉันอยากได้ให้มันแล้วแสดง
ชุดนี้ ออกสี่ห้า
โอ้ขอบคุณท่านนักบุญโมนิมากเลยนะคะ คุณนี่ดูแม่นจริง
ข้างบนเก้าเจ็ดเก้าไม่เข้านะครับเก้าเจ็ดเก้าไม่เข้า
ตั้งหกเดือนก่อนนะคะแหมดูแม่นจริงๆ
นี่คุณนาย
ก็
นั่นเป็นสง่าราศีและปาฏิหาริย์ของท่านนักบุญโมนิของข้าเลยรู้ไหมตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้วฉันไม่มีลูกแต่ตอน
ใครที่วิ่ง
ท้องแล้ว
ก็ อย่างที่สอนนะฮะอย่างที่บอกไป
นี่แหละ
ได้แล้วเลิก ถ้าเล่นหน่อยแรก เฉพาะกิจ ได้ เลิกนะครับหยุดเลย เอาแค่หน่อยเดียวพอ ส่วนใครที่ไม่มีเฉพาะกิจ ชอบปกติ ได้ปกติก็พอเลยนะครับพอเลย พอเลยไม่ต้องไม่ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป วี ไอ พี นะฮะได้แล้วเลิกได้แล้วหยุดหาค่ากับข้าวเราเอาค่ากับข้าวพอ เน้นที่เลขวิ่งนะครับเน้นที่เลขวิ่ง <coughs> อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมบอกเพื่อนๆด้วยว่า หวยฮานอยที่ผมลงนั้น เข้าร้อยละ เก้าสิบสองนะฮะ ร้อยละเก้าสิบสอง
พี่จะต้องไปเก็บเงินจากร้านค้าใกล้ๆแล้วเจอกันใหม่
หรือว่าเอาร้อยละแปดสิบก็พอ
ได้พี่
ร้อยวันสามเดือนกว่าๆ
นี่ของพ่อหมอ
เข้าแปดสิบวันเอางี้
นี่คุณนาย
ไม่ต้องไปเก้าสิบสองอะแต่ว่าหลายวันมานี้ยังไม่เคยพลาดเลย ยังไม่เคยพลาดเลยที่ผมลงมาเนี่ย กี่วันล่ะ อันนี้สี่วัน อันนี้อีกสามวันแล้วเจ็ดวันนี้ยังไม่พลาดเลย
ท่านนักบุญโมนิ
แต่ว่าที่พลาดก็คือ
เขาตอบสนองความปรารถนาของทุกคนได้จริงเหรอคะ นี่คุณนาย
ค่าเน็ต
สงสัยหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยววันที่สามนี่ไปจ่าย
ตัวเอง
เจ็ดร้อยกว่าบาท
ยังไง
ค่าไฟแปดร้อยสี่สิบ
ถึงจะรู้งั้น
ก็รวมแล้วรวมแล้วก็ประมาณ
ของฉันได้
แปดกับแปดอ่ะ
มีโอกาสที่ดีนะ
พันหก
ว้าวนี่คือ
ก็ต้องไปจ่ายเขาถ้าไม่จ่ายเราก็ไม่มีเน็ตลง YouTube เหมือนกับค่าไฟ เราไม่ไปจ่ายเขา เราก็ไม่มี ไฟ มาส่องสว่างเวลาลง YouTube เหมือนกันเวลาทำหวย
ปัญหาค่ะ
วันพรุ่งนี้คือวันที่หนึ่ง
ดีมากถ้าท่าน
อ๋อลืมบอกไป
ปัญหา
วันนี้หวยลาว ได้ออกกำลังกายมาสองร้อย ก็เอาสี่คูณก็ สองสี่แปด <coughs> แล้วก็ ใต้น้ำมาห้าบาท
และสุดท้ายเรามีข้อ
ก็ ได้กำไรนิดหน่อยได้ค่ากับข้าวนิดหน่อยเพราะว่าเพราะว่าวันนี้ฮานอยไม่ได้ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงเลย
ยังไงก็ตามไม่ต้องกังวล
ไม่ได้ลงให้นะฮะเมื่อคืนเพราะว่าไม่ได้ทำวันนี้ก็ไป หา หลวงพี่ที่วัด อะไรล่ะ
เมื่อเธอ
ที่อำเภอลานสักนะห่างจาก ก่อนจะถึงลานสักสามกิโล
จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดกับชีวิตของเธอ
วัดประดู
ทั้งหมดของเธอลงกระดาษใบนี้ ฉันจะเผา
ประดูขึ้นหรืออะไรเนี่ยฮะไปหาหลวงพี่ออสก็จะไปปรึกษาเรื่องบวช
ต้นชีวิตใหม่
มีคนก็ถามว่าบวชจริงเหรอบวชฮะถ้ามีโอกาสผมบวชทันที ส่วนจะอยู่ยาวหรือไม่สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมสุดแต่บุญวาสนาของเรา <coughs> ในกลุ่มอยากจะให้เข้าไว้นะฮะเพราะว่าผมบวชผมลง YouTube ไม่ได้ <coughs> แต่ว่าส่งตามกลุ่มได้นะฮะให้ลูกชายส่งให้ อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ากลุ่มนะฮะหวยผมไม่ใช่ขี้เหร่ ไม่ใช่ขี้เหร่นะฮะ เดือนตั้งแต่เดือนสิบหกธันวาเอสิบหกธันวาปีหกสามเนี่ยแล้วมาถึง หกห้าเนี่ยผิดงวดเดียว ผิดงวดเดียวนะฮะผิดงวดเดียวคิดเนี่ยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดงวดผิดงวดเดียว แต่ว่าบางท่านก็จับไม่ถูกเพราะว่า บางทีก็ชุดเน้นมั่งเข้าบางทีบางทีก็ไม่ใช่ชุดเน้นเหมือนงวดที่แล้วไม่ได้ชุดเน้นนะฮะ เก้าสองตัดออกแต่อยู่ในสิบสิบเจ็ดชุดยี่สิบห้าชุดอะไรเงี้ยแล้วก็ ห้าเก้าเก้าห้าก็ตั้งแต่ยี่สิบแปดชุดลงมาเหลือสิบห้าชุดก็มีอยู่แต่เวลาเราเล่น เราไปตัดออกเพราะว่าของพันนี้มันอยู่ที่บุญ และวาสนา คนดวงจะถูก ก็มันก็ไปจับตัวถูก ดวงมันจะผิด เราถูกมาเยอะแล้ว เราเราก็ผิดบ้าง ดวงมันจะผิด ยังไงมันก็ผิดนะ ยังไงมันก็ผิด เราจะไปฝืนดวงชะตาเยอะๆมันไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ฝืนกันมาพอแล้ว <coughs> ไม่มีใครให้นะ ยี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกงวดรวดเนี่ย บางคนก็สามงวดสี่งวด โอ้โห เขาก็ดังระเบิดแล้ว แต่ผมมายี่สิบกว่างวด <laughs> ปี ปีหนึ่งพิสูจน์มาได้เลยไปดูตั้งแต่พศหกหนึ่งมาเลย หวยผมไม่ใช่ขี้เหร่ แต่ว่าผมไม่ใช่ขี้คุยขี้โม้อะไร <coughs> หวยซองหวยละห้าหมื่นยังสู้ของผมไม่ได้เลยของผมผิดงวดเดียว พรุ่งนี้ฮานอยวันที่หนึ่งเดือนสองทับหกห้า พิเศษเฉพาะกิจ วิ่งสี่กับเจ็ดนะครับ วิ่งสี่กับเจ็ดเอ้ยเจ็ดนี่มาบ่อย <laughs> เออก็มีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดและสี่สามนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าและเจ็ดสอง ปกติบวก วี ไอ พี วิ่งหกกับเก้าพรุ่งนี้ ก็มีหกเก้าหกห้าหกเจ็ดหกสอง เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสี่นะฮะชุดเน้นเน้นมากๆก็อยู่ใน ที่ระบายสีนะครับที่ระบายสี พ <coughs> รุ่งนี้ลุ้นกันสาม สามหวยสี่สามหวยหรือสี่หวยนี่แหละธกสออกหรือเปล่า แต่ว่าออมสิน รัฐบาลเรานะรัฐบาลไทย <coughs> แล้วก็ฮานอยฮานอยนี่อีกสี่ สี่ฮานอยโอ้โหตาแฉะ ตาแฉะ ก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านนะฮะ โชคดี ถูกหวยคิดว่าเป็นอังเปานะฮะอังเปา ขอได้ขอให้ทุกท่านได้รับอังเปาจากการถูกหวยทุกๆท่านนะครับ <coughs> อย่าลืมนะฮะ กดแชร์ให้ผมเยอะๆหน่อย เพราะว่าต่อไปช่องนี้ จะลงฮานอย ลาวและ อาจจะมีธกสและออมสินด้วยนะฮะ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ ทุกอย่างเป็นไปตามสูตร ถูก ก็สูตรผิดก็ต้องโทษสูตร <laughs> อย่าลืมนะฮะ เข้ากลุ่ม ถ้าเข้ากลุ่มก็ ชื่ออำนาจมองเอก หรือว่าเอา คิว อาร์ Code ดีกว่า ครับ แคปแคป คิว อาร์ Code ไว้นะ คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มนะเข้ากลุ่ม อันนี้เข้ากลุ่มหวยฮานอยนะหวยฮานอยมีรัฐบาลแถมนะครับมีรัฐบาลแถม แถมเฉพาะสิบห้าชุดเท่านั้นเนี่ย ส่วนเลขดับชุดอะไรเนี่ยอยู่ที่ช่องรัฐ แล้วก็ธงชัยมหาลาภ ครับแคปไว้นะครับแคปไว้นี้ คิว อาร์ Code เข้ากลุ่ม คลิปนี้ สวัสดีครับ